สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับบิวอีกแล้วนะคะ วันนี้บิวไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้บิวจะมาบอกวิธีการลงทะเบียนแล้วก็การสมัครสอบวัดระดับความสามารถภาษาญี่ปุ่น JLPT นะคะ บิวเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับการลงทะเบียนแล้วก็การสมัครสอบวัดระดับความสามารถภาษาญี่ปุ่น JLPT นะคะทำเป็นแบบเวอร์ชั่น PC นะคะ ก็คือสมัครด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่าวันนี้บิวจะมาบอกวิธีการลงทะเบียนแล้วก็การสมัครสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น JLPT นะคะ ด้วยมือถือกันค่ะ เราจะไปทำทีละขั้นตอนกันนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ
ทุกคนไปที่ Google นะคะ กดเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า JLPT นะคะ ทุกคนก็จะเจอหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะคือหน้าจอนะคะที่เราจะเข้ามากรอกรายละเอียดลงทะเบียนเพื่อขอรับ ID JLPT นะคะ แล้วก็นำ ID ตัวนี้นะคะไปสมัครสอบ JLPT นะคะ ในส่วนหน้าจอนี้ก็จะมีเมนูให้เลือกนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าใครถนัดภาษาอังกฤษก็เลือกเป็นเมนูภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ส่วนใครถนัดภาษาญี่ปุ่นก็เลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นได้เลยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ บิวจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดในส่วนต่างๆนะคะ บิวจะมาบอกวิธีการกรอกข้อมูลในการลงทะเบียนเพื่อรับ ID JLPT นะคะ เพื่อนำไปสมัครสอบ JLPT นะคะ ถ้าใครมี My JLPT อยู่แล้วก็สามารถกดล็อกอินเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีนะคะ My JLPT นะคะ ก็ให้คลิก My JLPT ID โทโรคุนะคะ เพื่อนๆกดเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าจอตัวนี้นะคะ อันแรกนะคะ ก็จะเป็นสำหรับสมัครส่วนบุคคลนะคะ ส่วนด้านล่างจะสมัครแบบเป็นกลุ่มนะคะ เพื่อนๆเลือกอันแรกนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้มานะคะ ใครถนัดเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เลือกภาษาญี่ปุ่นนะคะ ใครถนัดเป็นภาษาอังกฤษก็เลือกที่ภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ บิวกดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้เราอ่านทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็กดยอมรับได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามากรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนะคะ ตรงที่เป็นตัวกากบาทนะคะ อันนี้ก็คือทุกคนต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นชื่อนะคะ ชื่อจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษทุกตัวนะคะทุกคน ให้ทุกคนใส่เข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นประเทศนะคะ ใส่ประเทศของเรานะคะ คนไทยก็ประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็มาเลือกประเทศนะคะ เลือกประเทศไทยนะคะ กดตกลงนะคะ จากนั้นภาษาแม่ของเรานะคะ ก็ภาษาไทยนะคะ เลือกภาษาไทยนะคะ กดตกลงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเพศนะคะ เพศหญิงเพศชายนะคะ อันแรกเพศชายนะคะ อันที่สองเพศหญิงนะคะ บิวใส่เพศหญิงนะคะ ตรงนี้จะให้ใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิดลงไปนะคะ เป็นคริสตศักราชนะคะ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ข้อมูลที่อยู่ของเรานะคะ ที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้รับเอกสารในการสอบนะคะ ที่ทาง JLPT จะส่งมาให้เรานะคะ เราก็ใส่ที่อยู่ตรงนี้ลงไปนะคะ อันแรกจะเป็นรหัสไปรษณีย์นะคะ เพื่อนๆอยู่เขตไหนก็ใส่รหัสไปรษณีย์เข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็กดด้านข้างนะคะ กดตรงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะขึ้นข้อมูลให้เราเลยนะคะว่า รหัสไปรษณีย์ที่เราใส่ลงไป จะขึ้นที่อยู่อำเภอนะคะ เขตขึ้นมาให้เราเลย ถ้าทุกคนเช็คแล้วว่าถูกต้องนะคะ ก็กดตกลงได้เลยนะคะ ทุกคนก็มาเช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารหัสไปรษณีย์ที่เราใส่เข้าไปนะคะ ขึ้นชื่อจังหวัดแล้วก็เขตที่เราอยู่ถูกต้องไหมนะคะ ถ้าเช็คแล้วถูกต้องนะคะ ทุกคนก็มากรอกข้อมูลด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นเลขที่นะคะ เลขที่บ้านหรือว่าชื่ออพาร์ตเมนต์นะคะอยู่เลขที่บ้านอะไรชื่ออพาร์ตเมนต์หรือว่าห้องอะไรนะคะ สามารถใส่ข้อมูลเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ที่อยู่ของบริษัทก็ได้นะคะ ในการรับเอกสารจาก JLPT นะคะ ทุกคนก็กรอกข้อมูลลงไปเลยนะคะ ทุกคนกรอกข้อมูลที่อยู่ของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นเบอร์โทร ทุกคนสามารถใส่เบอร์โทรของตัวเอง หรือว่าเบอร์โทรของบริษัทก็ได้นะคะ เบอร์แฟกซ์จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หน้าจอตรงนี้จะเป็นข้อมูลนะคะ ที่ทุกคนต้องกรอกข้อมูลที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนเลื่อนมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะให้ทุกคนใส่อีเมลของตัวเองนะคะ เพื่อ JLPT จะได้ส่ง My JLPT ID ไปที่อีเมลที่เราให้ไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็กรอกอีเมลของตัวเองลงไปนะคะ ให้ทุกคนกรอกอีเมลให้เหมือนกันทั้งสองช่องเลยนะคะ ทั้งช่องข้างบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ กรอกให้ตรงกันแล้วก็เหมือนกันนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาใส่ password นะคะ ให้มาตั้ง password นะคะ password ก็ต้องใส่ทั้งสองช่องนะคะ ให้ตรงกันแล้วก็เหมือนกันทั้งสองช่องนะคะ ตัว password นี้จะต้องมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวเลขด้วยนะคะ ทุกคนก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่อีเมลทั้งสองช่อง password ทั้งสองช่องแล้วนะคะ ให้มากดยอมรับตรงนี้นะคะ ทุกคนยอมรับการส่งนะคะ ถ้ากดตรงนี้ก็คือไม่รับข้อมูลนะคะ ต้องมากดรับข้อมูลตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยนะคะ พอทุกคนกดตกลงนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอให้เรามาตรวจสอบข้อมูลที่เรากรอกข้อมูลลงไปเมื่อกี้นะคะ ว่าเรากรอกข้อมูลถูกต้องครบถ้วนไหมนะคะ ทุกคนก็มาเช็คข้อมูลดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอทุกคนเช็คข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครถูกต้องครบถ้วนก็กดถัดไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครแบบว่าพิมพ์ผิดและต้องการแก้ไขให้กดโมโดลุนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ แต่ถ้าทุกคนตรวจเช็คแล้วชื่อถูกต้องที่อยู่ถูกต้องนะคะ เมลถูกต้องนะคะ ทุกคนก็กดถัดไปได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้ขึ้นมานะคะ ถือว่าเสร็จสิ้นในการกรอกข้อมูลในการลงทะเบียนเพื่อขอรับ MyJLPT นะคะ ตรงนี้ MyJLPT นะคะ ก็จะส่งข้อมูล ID นะคะ ไปที่เมลที่เราให้ไว้เมื่อตะกี้นะคะ ทุกคนก็เข้าไปเช็คอีเมลของตัวเองนะคะ ว่าได้รับอีเมลจาก MyJLPT มาไหมนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ออกจากหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็กลับไปเช็คอีเมลของเรานะคะ
ถึงขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียนแล้วนะคะ ให้เรามาเช็คที่อีเมลของเรานะคะว่าเราได้รับเมลจาก JLPT แล้วหรือยังนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้รับอีเมลจาก JLPT แล้วนะคะ เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
ให้ทุกคนมาที่ Google เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์ JLPT นะคะ เลือกตัวนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆมี My JLPT ID แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดล็อกอินเข้าไปได้เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะนำ My JLPT ID ที่ได้รับอีเมลเมื่อตะกี้นะคะ มากรอกข้อมูลลงตรงนี้นะคะ My JLPT ID นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้นะคะ จากนั้นก็กดล็อกอินได้เลยนะคะ ตรงหน้าจอนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดที่ขีด 3 ขีดนะคะ ตรงเมนูนะคะ เข้ามาหน้าจอนี้นะคะ บิวจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดต่างๆในหน้าจอนี้นะคะ แต่ว่าบิวจะบอกวิธีการสมัครสอบ JLPT ในญี่ปุ่นนะคะ ให้ทุกคนเลือกอันที่ 3 นะคะ กดเข้ามาก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ อันนี้บิวเลือกเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าใครถนัดภาษาญี่ปุ่นก็เลือกภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ ถ้าใครสมัครเป็นแบบบุคคลนะคะ ก็กดอันแรกนะคะ ถ้าใครแบบสมัครแบบเป็นกลุ่มหลายคนก็กดแบบเป็นกลุ่มนะคะ อันนี้กดเลือกบุคคลนะคะ อันแรกนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ หน้าจอนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะว่าสอบวันไหนนะคะ หมดเขตการสมัครวันไหนนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลให้เราอ่านทำความเข้าใจนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็กดยอมรับนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะสมัครสอบ JLPT นะคะ อันแรกก็คือ เลเวลนะคะ ระดับของเราที่จะสอบนะคะ ใครอยากสอบ N1 ก็กด N1 นะคะ ใครจะสอบ N2 ก็กดเลือก N2 นะคะ ต่อมาก็คือให้ใส่เขตพื้นที่นะคะ ที่เราอยู่นะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ใครอยู่อิบารากินะคะ อยู่มิเอะนะคะ อยู่เฮียวโงะอะไรก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็กดคลิกได้เลยนะคะ osaka นี่คือ 7 นะคะ หมายเลข 7 นะคะ osaka เกียวโตนะคะ จากนั้นกดตกลงนะคะ ใส่พื้นที่เสร็จแล้ว แล้วก็มาเลือกนะคะ ให้ใส่รูปภาพนะคะ ในการเลือกรูปภาพนะคะ เขาก็จะมีข้อมูลนะคะ ว่าเราจะต้องเลือกรูปภาพแบบไหนนะคะ ไม่ชัดก็ไม่ได้นะคะ ถ่ายจากไซเรียวการ์ดก็ไม่ได้นะคะ มีอะไรมีฉากหลังอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ห้ามสวมหมวก ห้ามใส่แว่นตานะคะ ให้เป็นรูปถ่ายหน้าตรงนะคะ ชัดเจนนะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกรูปภาพนะคะ พอเราดูรายละเอียดแล้วนะคะ เราก็มาเลือกใส่รูปภาพนะคะ อัปโหลดรูปภาพนะคะ จากนั้นก็ให้ทุกคนมาเช็คข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าข้อมูลของเราถูกต้องครบถ้วนไหมนะคะ ระดับที่เราจะลงสอบนะคะ พื้นที่ที่เราอยู่นะคะ รูปภาพนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ ประเทศนะคะ ภาษาที่เราใช้นะคะ เพศนะคะ ที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะคะ ถ้าทุกคนเช็คข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ กี่ชั่วโมงนะคะ ก็ใส่ข้อมูลลงไปนะคะ จะใส่กี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ใส่จำนวนชั่วโมงในการเรียนภาษาญี่ปุ่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้มาใส่วัตถุประสงค์ ในการสอบนะคะ ทุกคน มาสอบ JLPT เพื่ออะไรนะคะ เพื่อการสมัครงานหรือว่าเพื่อการเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ทุกคนก็ติ๊กลงไปนะคะ อันนี้บิวติ๊กเลือกเพื่อการทำงานนะคะ อันหนึ่งก็คืออาชีพของเรานะคะ อาชีพของเราคืออะไรนะคะ อย่างบิวเป็นพนักงานบริษัทก็เลือกพนักงานบริษัทนะคะ จากนั้นก็กด ถัดไปได้เลยนะคะ หน้าจอนี้นะคะก็จะขึ้นนะคะ ค่าสมัครสอบนะคะ ตอนนี้ 7,500 เยนนะคะ วิธีการจ่ายนะคะ ก็จะมีจ่ายผ่าน บัตรต่างๆนะคะ หรือว่าจะจ่ายผ่าน Pay Easy นะคะ หรือว่าจะจ่ายที่ คอมพานีก็ได้นะคะ คอมพานีก็จะมีให้เลือกที่ Family Mart Lawson ทุกคนสะดวกที่ไหนก็ติ๊กได้เลยนะคะ ใครสะดวก Lawson ก็ติ๊ก Lawson นะคะ ใครสะดวก Family Mart ก็ติ๊ก Family Mart นะคะ อันนี้บิวจะจ่ายที่ Family Mart นะคะ จากนั้นก็ให้ทุกคนมาใส่ข้อมูลนะคะ ชื่อนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ กด Payment ได้เลยนะคะ หรือว่าใครแบบว่าอยากแก้ไขก็กด Modify กลับไปแก้ไขได้นะคะ อันนี้บิวกดถัดไปเลยนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ ค่าสมัครสอบนะคะ 7,500 เยนนะคะ จ่ายจะไปจ่ายที่ Family Mart นะคะ ชื่อของเราแล้วก็เบอร์โทรนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากกลับไปแก้ไขก็กด ปุ่มด้านล่างกลับไปแก้ไขได้เลยนะคะ ถ้าใครดูแล้วถูกต้องครบถ้วนก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้เขาจะขึ้นข้อมูลทั้งหมดนะคะ ของเรานะคะ ให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเรากรอกข้อมูลลงไปนั้นถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่านะคะ ระดับที่เราจะไปสอบนะคะ พื้นที่ที่เราอยู่นะคะ รูปนะคะ ชื่อนะคะ ประเทศนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะคะ เบอร์โทรนะคะ จุดประสงค์ในการสอบนะคะ ถ้าตรวจสอบแล้วถูกต้องแล้วนะคะ ทุกคนก็กด Apply ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ามีตรงไหนที่ยังไม่ถูกต้องนะคะ สามารถ Modify กลับไปแก้ไขข้อมูลได้นะคะ นี่บิวตรวจสอบแล้วถูกต้องครบถ้วนนะคะ บิวกด Apply นะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ ที่เราจะต้องนำไป ชำระเงินค่าสมัครสอบนะคะที่ Family Mart นะคะ ก็จะมีเลขที่นะคะที่ให้ไปชำระค่าสมัครสอบนะคะ รวมถึงวันครบกำหนดนะคะ ถึงตอนนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการการลงทะเบียนและก็การสมัครสอบ JLPT ในญี่ปุ่นแล้วนะคะ
ถือว่าเสร็จสิ้นการลงทะเบียนและก็การสมัครสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น JLPT นะคะ เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปเพื่อนๆก็ไปจ่ายค่าสมัครสอบก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆจ่ายค่าสมัครสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็รอรับจดหมายนะคะจาก JLPT นะคะ จะส่งมาให้ตามที่อยู่ที่เราได้กรอกไว้ เขาจะส่งรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับเลขที่นั่งสอบ รวมไปถึงสนามสอบจะระบุไว้ที่เอกสารด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ